ไปไหนครับน้องคนไหน น้องคนไหนน้องคนไหน น้องคนไหนว่ามาเดี๋ยวจะตอบให้น้องคนนั้นหายไปไหนคือน้องคนไหน หมายถึงน้องคนไหน เดี๋ยวสลับกล้องแป๊บนึงนะครับเพราะว่าจะให้มันปรับแสง น้องคนไหน ตอบมา ฟอร์ดนางก็กลับไปบ้านไง เขาควรมีชีวิตกับอย่างอื่นบ้างนะคะ แฟนค่ะไม่ใช่หมาจะต้องตามตลอดเวลา ชีวิตเขาไม่ได้มีแค่เราเขาก็ต้องมีครอบครัวเขา เขาก็ต้องมีเวลาให้กับครอบครัวเขาเพื่อนเขาชีวิตเขา เรายังต้องมีเวลาให้ตัวเราครอบครัวเราญาติพี่น้องเราเลย จะอยู่กันตลอดเวลาบ้ามันไม่ใช่ความรักแบบเด็กน้อยโทรหากันทุก10 นาที บ้าเพอเจอร์เหรอ ไม่ใช่ความรักแบบเด็กน้อยโทรหากัน10 นาที อยู่ไหนกินข้าวยังอยู่ไหนกินข้าวยัง เขาก็มีชีวิตของเขาในส่วนของเขา เขามีพ่อแม่ที่เขาต้องกลับไปหามีญาติพี่น้องที่เขาต้องไป take care ไม่ใช่ว่าเห็นดิฉันก็ต้องเห็นผัวดิฉันบ้าหรือเปล่า ตลก อ่ะเห็นอีแพรรี่ต้องเห็นผัวมันต้องอยู่ติดกันตลอด ถ้าไม่อยู่ติดกันเดี๋ยวกูถามสงสัยเลิกกันแล้วแหละกูอยากรู้กูชอบสาระแน เดี๋ยวกูถามกูแอบลองถามซิสงสัยมันเลิกกันแล้วเดี๋ยวกูจะได้ไปโพสต์สมน้ำหน้ามัน คงเลิกกันแล้วแหละ เวลาคนอื่นเรื่องคนอื่นเลิกกันนะกูชอบนะกูชอบสาระแนกูเห็นคนอื่นแบบหย่าร้างเลิกลากันนะกูชอบกูรู้สึกมีความสุข จบ